อยู่กันในเกม Minecraft Bedrock กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันในผมขอเรียกว่าเป็น Add-on Pack แล้วกันนะ ก็เป็น Add-on Pack ที่มีชื่อว่า Well RPG Adventure นะฮะ ก็เป็น Add-on ที่ผมเออไปดูคุณ BK1 เขาเล่นนะ ก็แบบมันน่าเล่นดีก็เลยแบบโหลดมาเล่นแล้วก็มาอัดคลิปกันเลยแล้วกันในคลิปนี้นะ เป็น part ที่หนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่า Add-on นี้คือมันแบบมันดีมากๆนะฮะ แบบโคตรของโคตรดีเลย เดี๋ยวกด set point ไว้ก่อนตรงนี้แล้วกันนะ เป็นเตียงนอนนี่อันนี้คือบ้านของเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็คือมันเกิดมาที่นี่เลยฮะ แล้วก็มันจะมีอาชีพให้เลือกนะ แต่ว่าผมมันมีแค่อาชีพเอ่อนักเวทเท่านั้นนะตอนนี้ ต้องรอให้เขาอัปเดตหรือเปล่า นี่ฮะ เราถือคาถาแล้วก็จะเป็นนักเวท มี mana นะฮะ ผมว่า mana นี่ต้องทำยากอย่างแน่นอนเลยฮะ แต่ว่าตอนนี้คือผมขอทำการดูสมุด quest แป๊บหนึ่งนะ มันจะทำ quest แบบไหนก็ลืม <laughs> ลืมแล้วฮะ เออ มันมีแบบให้เลือกเยอะมากเลยอะ อันนี้คืออะไรเนี่ย กดไปมั่วๆก่อนนะฮะ อันนี้อ่ะ อันนี้ เอ่อ อันนี้ปะเนี่ย quest ผมก็ไม่แน่ใจฮะ ลืมมาแล้ว โอเค เดี๋ยวกด อ่า กด reset คืออะไร เฮ้ย เอาผมกดมั่วแล้วฮะ แป๊บหนึ่งนะ เออ กดรับ quest แบบไหน มันมีอันนี้ด้วยฮะ มันคืออะไรไม่รู้นะ <laughs> กดไปมั่วเลยครับผมนี่ ลองกดดูสิ เหมือนจะเป็นอะไรเนี่ย เป็น villager แล้วก็ตัวนี้ด้วยว่ะ เออเอ้ย มีพวก monster ฮะ monster ใน Minecraft เฮ้ย อันนี้มันเป็นตัวอะไรเนี่ย แล้วก็กระต่าย อันนี้คือตัวอะไร มีไก่ <laughs> มีไก่ด้วยเหรอ นะฮะ มันคืออะไรนะไก่ โอเค ช่างมันก่อนแล้วกันนะ แล้วก็รับ quest คือน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็อันนี้มันมีสองอันอ่ะ อันนี้คืออะไร เออ ผมว่าน่าจะอันนี้ป่ะ รับ quest อ๋อ นี่มันบอกว่า no action mission <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่า เราต้องกดอันนี้แล้วก็อันแรกหรือเปล่าฮะ ผมว่าน่าจะใช่แหละ นี่แหละนะฮะ ต้องไปหาคนที่ชื่อไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยไอ้สิบโตอะไรเนี่ย <laughs> มันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อ บ้านหลังนี้ปะ หลังนี้มีคนหรือเปล่า เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเพิ่ง spawn มันคืออะไรเนี่ย มีของปะ <laughs> ไม่มี ผมก็จะ loot ของอย่างเดียวนะฮะ โอ้จะปล้นอย่างเดียวเลยเนี่ย เออ มันไม่ใช่คนนี้อันนี้อ่ะ เอ้ย นี่ไง ซิปโป้เนี่ย ซิปโป้ house คือ <laughs> บ้านคนนี้แน่นอนฮะ นี่ไง คนรับ quest หวัดดีนาย เออมันบอกว่ามัน มันต้องการเป็น wooden sword ก็คือดาบไม้เนี่ยมันโชว์ให้อยู่ฮะ แล้วก็ต้องไปหาดาบไม้ก่อน ต้องไปขุด ไปขุดอะไร ไปตัดไม้นะ เออ ต้องไปตัดไม้ แต่ว่ามันจะไม่สามารถตัดไม้แถวนี้ได้นะฮะ มันเหมือนจะมีพวก <laughs> ป้องกันไว้อยู่นะฮะ เออ ต้องไปตัดข้างนอกอะ่ะ เออ เดี๋ยวต้องหาทางขึ้นแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมวิ่งไวว่ะ วิ่งไวมากนะฮะ มันเหมือนเป็น mod pack ใน Java นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น add-on เปลี่ยนมาเป็น add-on นะฮะ เป็น add-on pack ผมขอเรียกว่าเป็น add-on pack แล้วกันนะฮะ เฮ้ย ผมโดดไม่ไม่สูงนี่หว่า มันวิ่งไวอย่างเดียวกับนี่ฮะ มี resistance โอเควิ่งไปเลย <laughs> ทำไมมือมันเป็นแบบนั้นน่ะ มือมันบักบักนะฮะ โอเคเดี๋ยวเอาต้นไม้ก่อนตรงนี้ แล้วก็มันเหมือนว่าจะมีแบบเลเวลให้เก็บด้วยคือเราต้องแบบใช้ของแบบถ้าเกิดเราเวลไม่พออ่ะมันจะใช้ของพวกอาวุธหินไม่ได้ฮะใช้แค่ไม้ได้อย่างเดียว <laughs> ต้อง up level พวกตัดอย่างเงี้ยพวกตัดพวกขุดแบบเนี้ยหรือเปล่านะฮะ เออมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ ในการเล่นเนี่ยมันมีแบบพวกอันนี้ด้วยฮะเป็นเลเวลขึ้นด้วยเนี่ย เนี่ยเป็นเลเวลขวานเนี่ย <laughs> เลเวลการตัดต้นไม้นะอืม แต่ขอทำการ craft เป็นโต๊ะ craft ก่อนละกัน มาแปรรูปมาให้หมดนะฮะ แล้วก็กดตรงนี้เลยละกันมัน <laughs> สะดวกดีขี้เกียจกดลาก โอเค craft มา แล้วก็ทำการวางตรงนี้แม่งเลยฮะเพราะว่ามันไม่สามารถไปวางใน ในพวกไอ้พวกนั้นได้ฮะในหมู่บ้านได้นะฮะเออโอเคครับเป็นดาบไม้ไปก่อนสักหนึ่งอันแล้วกันนะ สักหนึ่งอันไปเลย ประมาณนี้ฮะเอ้ยผมว่า craft เป็นนี่ต่อดีกว่าวะครับเป็นขวานไม้แล้วกันนะขวานไม้เอาไว้ตัดนะฮะ โอเคครับมาแล้วก็เอ่อเป็นไม้กระติกก่อนครับไม้กระติกแป๊บนึงเอามาเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ครับเป็นไอ้นี่เป็น pickaxe มาสักสองอันเลยฮะเออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ไปกันเลยโอ้โหมันใกล้มืดไวมากเลยเนี่ย ทำไมมันมืดไวจังเลยฮะ มาขอทำการรับ quest ก่อน กดโชว์ไปเลยนี่ฮะ mission complete แล้ว แล้วไงต่อเนี่ย รับ quest เพิ่มเหรอ เพิ่มได้ปะลองดูดิ <laughs> ลองกดดูอ๋อนี่ไงมันบอกว่าต้องการเป็นชุดเกราะหนังอันนี้ฮะ เราต้องไปหาวัวแล้วก็ต้องการหนังด้วยโอเคมันมืดแล้วตอนนี้ ไปครับไปครับไปเดี๋ยวไปหาก่อน เอ้ยผมก็ยังหาไม่ครบเลยได้มาแค่ห้าฮะมันต้องใช้เยอะอะชุดเกราะหนังอะแล้วก็ผมหาวัวไม่เจออะ <laughs> หาวัวไม่เจอแต่ขอวิ่งหาวัวก่อน แม่งวัวหายากมากเลยแถวนี้ วัวมันเกิดน้อยมีแกะมันเกิดโคตรเยอะนะแกะแม่งแบบเต็มสนามเลยฮะแกะเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกล่องเหรอ เฮ้ยมีของด้วย เย้ยโอเคเก็บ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 แล้วมันกระพริบอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันกระพริบนะฮะ แม่งหีบกระพริบไปกระพริบมามันคืออะไรเนี่ยฮะ อ๋อแล้วมันก็หายไปอ๋อมันมีแบบกล่องสุ่มด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ add-on pack นี่เจ๋งนะโคตรเจ๋งเลยเฮ้ยชอบว่ะ เขาทำมาดีนะเนี่ยทำดีมากครับ แต่ผมจะทิ้งเครดิตคนทำให้แล้วกันคลิปนี้ ถ้าเกิดผมไม่ลืมไม่คนนี้ skin น่ารักมากเลยจีบได้ไหม <laughs> มันมีจีบปะวะเกมนี้นะเหมือนแบบเหมือนแบบ Minecraft คำอะไรอ่ะเอออยาก <laughs> อยากให้ทำได้วะ มันเหมือนจะมีนะผมเห็นอยู่แวบๆนะฮะที่พอผมไปโหลด mod อ่ะไอโหลด add-on อ่ะโหลด mod อะไรนะ โหลด add-on นะเฮ้ยเอ้ยซอมบี้โอ้ตกใจหมดเลยซอมบี้ว่าสอง โอ้ยมันเลือดมันเยอะ มาสินาย โอ้โห เลือดโคตรเยอะแล้วมันตีแรงมากฮะ ไงเนี่ย เฮ้ย นาย ช่วยหน่อยดิ โอ้ เอ็น พี ซี ยืนนิ่งเลยฮะ ยืนดูเรา สุดยอดไปเลย แล้วกันไอ้นี่มาสิ เราขอตีแล้วกัน เฮ้ย มีอะไรขึ้นอ่ะ Dead Zombie หนึ่งทับยี่สิบ มันคืออะไร หรือว่าต้องเก็บพวกนี้วะ อ๋อ ต้องฆ่าพวกซอมบี้ถึงจะได้แบบปลดล็อกอาวุธ พวกอาวุธเหล็กแบบนี้ปะ แบบใช้อาวุธเหล็กได้นะฮะ ผมว่าน่าจะใช่แล้วมั้ง โอเค ผมได้ของอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้นี้ โอ้โห ได้อะไรเนี่ย เต็มเลย ได้ไฟ โอเค ผมลืมไปมันใส่ไม่ได้ มันไม่ใช่จาวา <laughs> นะฮะ ติดจาวาไง มัน มันไม่ใช่ มันเป็นของ Bedrock มันใส่ทอสที่มืออีกข้างหนึ่งไม่ได้นะฮะ เอาแม่งดาบพังแล้วนี่ drop ปะเนี่ย หนัง ไม่ drop ว่ะ เฮ้ย ทำไมม้าไม่ drop หนังอ่ะ โอ้ โคตรเซ็งอ่ะ สุดเซ็งเลยฮะ ขี้เกียจหาวัวเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืนก็สวยนะ สวยมากฮะ ในหมู่บ้านนี้ โอเค เดี๋ยววิ่งหาพวกวัวก่อนอะ อืม คนนี้อะไรเนี่ย เป็นคนรับ quest หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ แต่ต้องนอนอะ เพราะว่า monster มันเกิดกันแล้วฮะ พวกซอมบี้โหดๆเกิดกัน โอเค นอนก่อนแล้วกัน รอเช้าแล้วก็ไปหาวัวต่อแล้วกันนะฮะ โอเค มา ไปหาวัวต่อ โอ้ วัวนี่หายากมากเลย เดี๋ยวขอทำไปนี่ก่อนนะ ลองคราฟไปดาบหินดูสิ จะใช้ได้ปะ อยากลองดูอะ โอ้ นี่ไง ต้องใช้เวล เลเวลสิบเหรอ ว่าทำไมใช้เวลเยอะจังเลย เอ้ย ไม่ใช่ดิ เวลห้าหรือเปล่า เมื่อกี้นี้มันเขียนว่าห้า อืม ใช้แค่ดาบไม้ได้อย่างเดียวตอนนี้ฮะ โอ้ไม่โคตรอนาถเลยว่ะ แม่งยากมากฮะ ต้องฟาร์มเวลอะ เกมเนี้ย ใน Add-on Pack เนี้ยต้องฟาร์มเวล โอเค แล้วบ้านหลังนี้คืออะไรเนี่ย สีชมพูมาเลยฮะ เฮ้ย มีชื่อด้วย เอ่อ เฮดด้าเฮาหรือเปล่า ไฮดราเฮา สวัสดี อ๋อ เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย ก็ได้อยู่นะคนนี้ โอเคฮะ ตกแต่งบ้านได้สวยงาม <laughs> ไปละ ไอ้นี่มันเป็นไม้จากไอ้ไบโอไม่ได้วะ ไอ้ซากุระปะเนี่ย ชมพูเนี่ย แล้วเนี่ยบ้านใคร หวัดดี โอ้ย โอ้โห ว้าไปเลย นะฮะ โอเค ช่างเขาแล้วกัน หลังนี้หลังนี้ โอ้ย โอ้ มีคนด้วยฮะ โอ้ มีคนสองคนเลย เอาไปช่างตีเหล็กวะเนี่ย หลังนี้ ยังมีของว่าเปิดไม่ได้ปะ แล้วก็เป็น Ender Chest นี่เปิดได้ฮะ แต่ก็ว่างเปล่า อันนี้ก็เป็นพวกของเขิงมากมายนะฮะ โอเค ปิดก่อนแล้วกัน ไปฮะ เดี๋ยวไปหาวัวต่อ ตรงนี้คือเขตสวรรค์หน้าของเราเนี่ย ผมชอบสร้างมาแล้วเจอเขตสวรรค์หน้าบ่อยมากนะฮะ <laughs> เออเนี่ย เจอเขตนี้บ่อยมาก เป็นไบโอมสวรรค์หน้า เออ มีวัวไหมแถวนี้ แล้วก็ต้องฟาร์มเนื้อด้วยอะ เพราะว่าเราต้องการอาหารด้วย อาหารนี่ก็จำเป็นเหมือนกัน ตอนนี้ มีวัวไหม มีไหมมีไหมไม่มีมีแต่ไก่ตรงนู้นหรือเปล่าเอ้ยมันไม่ใช่ดีกว่านั่นมันไอ้ ลามะปะ <laughs> เฮ้ยลูกลามะตัวเล็กมากเลือดยี่สิบแปดนะ มีแบบ add-on บอกเลือดด้วยมันแถมมาให้หรือเปล่าเนี่ยเป็นมันเป็นแพ็คไง โอเคตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มีไหมมีไหมเอ่ยมีแต่แกะด้านหน้าตรงนู้นแล้วก็เอาเนื้อแกะดีกว่าเฮ้ยแกะมันเกิดซ้อนกัน <laughs> นี่ไงตีเลยฮะเออเก็บมา อุดาบไม้มันแรงมาก ในเวอร์ชัน Bedrock ดาบไม้โคตรแรงเฮ้ยวัวนี่ไงตีก่อนเออโอเคเก็บหนังมาเจ็ดแล้วฮะเจ็ดอันละ ได้อยู่แต่ก็ขอสำรวจแป๊บนึง ขอสำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นลามาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้มันตัวนี่นี่หว่า มันชื่อว่าตัวอะไรผมก็ลืมแล้วว่ะ <laughs> ลืมชื่อไปแล้วนะฮะ เออ เป็นตัว creature ใน Minecraft นะฮะ แล้วก็อันนี้ ตรงนี้มีอะไร เฮ้ยเหมือนจะเป็น ravine ป่ะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวก่อนนะนี่ฮะเป็น ravine หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมีมีการถล่มด้วยเหรอ เมื่อกี้นี้ เป็นถ้ำมาเป็นถ้ำเป็นทางลงถ้ำแน่นอนเลยแต่ก็ยังไม่ลงเพราะว่า เราต้องทำ quest เพื่อแบบให้ได้ขุดพวกอันนี้ได้ก่อน ขุดไอ้พวกอาวุธเหล็กอะนะฮะ มันต้องมันต้องทำ quest ไง add-on นี้ต้องทำ quest เท่านั้น ถึงจะให้อยู่รอด <laughs> นะฮะ โอเคเจอวัวอีกแล้ว หวัดดีน้องวัวแล้วขอเอาหนังหน่อยนะ ฟาร์มหนังมา เก็บมาฮะหนังแล้วก็นี่ไก่ขอเนื้อหน่อย <laughs> ตีหนึ่งทีตายไก่เลือดสี่ไก่เลือดน้อยมาก แล้วก็ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรฮะ มันดีพวก monster นะฮะเป็น monster แบบจาก add-on ด้วยแต่ว่าน่าจะหายากอยู่ละมั้งนะแล้วก็มันจะมี Blood Moon ด้วยเออถ้าเกิดเราแบบดวงดีก็จะเจอใน part แรกหรือเปล่านะ Blood Moon ผมว่าถ้าเกิดมานี่ผมตายแน่ๆ Blood Moon อ่ะเพราะว่าชุดเกราะเราก็ยังไม่มีแล้วฮะ ของเขิกก็ยังไม่มีเลย นี่ขอเนื้อแกะก่อน ละกันนะฮะมาสิน้องแกะนี่เก็บไอ้นี่มาด้วยฮะ แต่ว่าผมจะไม่สร้างบ้านข้างในหมู่บ้านเพราะว่ามันสร้างไม่ได้ผมจะแบบสร้างข้างนอกแล้วกันนะเพราะว่าข้างในหมู่บ้านมันจะมี protect อยู่ เราไม่สามารถวางพวกบล็อกได้นะฮะ ซึ่งแบบโคตรจะไม่ดีเลย เดี๋ยวค่อยแบบไปสร้างบ้านที่หลังนะฮะ โอเคตรงนี้มีอะไรเนี่ยมีเป็นนี่ฮะ เป็นไอ้เอ่อทองแดงอยู่ copper แต่เราไม่เอาอะตอนนี้คือยังยังไม่เอา <laughs> นะฮะ เพราะว่าทองแดงมันกระจอกเกินไปอะในการทำของอะ โอเคกลับมาในหมู่บ้านแล้วแล้วก็ต้องไปทำการ craft เป็นชุดเกราะหนังนะฮะ ผมชอบอ่ะในหมู่บ้านมันสวยอะถ้าเกิดลงพวก shader คือน่าจะสวยนะแต่ว่าผมหา shader ที่มันแบบ <laughs> ดีๆไม่เจอเลยในเวอร์ชัน Bedrock เนี่ยมัน มันหายากอะเออผมว่ามันหายากมากเลย โอเคเดี๋ยว ทำเป็นชุดเกราะนี่เลย craft มานะฮะจัดไป แล้วก็ของก็เต็มเลย <laughs> เอาที่ทิ้งเลย seed เออทิ้งไปก่อนหาง่ายแล้ว seed อะ เดี๋ยวไปทำการส่ง quest ก่อน เฮ้ยไก่ไก่ <laughs> ขอเนื้อก่อนนะฮะ ลมที่บ้านนี่พัดแรงมากเลยนะผมอัดนอกบ้านเพราะว่าอัดในบ้านคือมันจะร้อนแต่เครื่องผมมันร้อนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมือถือร้อนเออ โอเค ไงต่อได้ยังเนี่ย นี่เราโชว์แล้วเนี่ยน่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยมันขึ้นแล้วฮะ แล้วก็ต่อไป ต่อไปคือ quest อะไร มันบอกว่าต้องไปตามหา คนที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่อว่า เค ไอ แอล อี อ่ะเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยต้องไปหาคนดีนะฮะแล้วก็ต้อง talk ต้องไปคุยกับเขานะฮะซึ่ง <laughs> มันอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเคฮะ ไปแต่ไปก่อน โอเคเราผมก็กะว่าจะปิดคลิปแต่ว่าผมก็ทำการไปกดมั่วๆแล้วก็ไป spawn สัตว์เลี้ยงมาก็คือผมเลือกไปจิ้งจอกนะฮะจิ้งจอกก็คือมันจะเพิ่มเลือดให้เรานะฮะซึ่งเพิ่มเลือดให้เยอะมากๆครับจิ้งจอกตัวนี้นะฮะซึ่งจะว่าโคตรดีเลยนะแล้วก็มันจะมีพวกคำสั่งให้ด้วย ก็คือคำสั่งก็กดนั่งแล้วกดที่มันนะฮะแล้วก็กดเออเอาเฮ้ยเอาเอาอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย creeper เหรอ โอ้โหดีที่จิ้งจอกผมไม่ตายอ่ะเลือดเยอะนะ ลดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเกือบตายอ่ะเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย <laughs> มาจากไหนฟะโอ้โห เกือบตายแล้วมั้งล่ะ ให้ตายเถอะแล้วก่อนนะแต่ขอทำการขอดูจิ้งจอกก่อน เราสามารถเพิ่มเลือดให้ได้ปะเพิ่มเลือดให้จิ้งจอกได้ปะเนี่ยตรงนี้หรือเปล่า สามารถสั่งให้ยืนได้สั่งให้นั่งได้นะฮะแล้วก็นี่คืออะไรอ๋อนี่ไงเพิ่มเลือดอ๋อทำการแบบลูบหัวแล้วก็เพิ่มเลือดไอ้โคตรน่ารักเลยฮะ จิ้งจอกตัวนี้ ผมเลือกมาเพราะว่าผมชอบจิ้งจอก <laughs> แล้วก็มี feed มีอาหารมีตั้งชื่อเอ้ยตั้งชื่อได้ด้วยเออแต่ตั้งชื่อว่าอะไรดี <laughs> ผมคิดออกแค่อย่างเดียวอะ <laughs> บี เค วัน ละกันนะฮะเอ้ยแต่ก่อนต้องพิมพ์ใหญ่ดิ พิมพ์ใหญ่จะเท่กว่านี่ไง บี เค วัน ไปเลยตั้งชื่อคุณเบียร์ไปเลยอ่ะอือเรียบร้อยอยู่ไหนเนี่ยเอาหายไปแล้ว เอออยู่เอ้ยอยู่นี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 ่อ่าฮะนี่ฮะชื่อ บี เค วัน ไปเลยแล้วกัน <laughs> จัดไป เดี๋ยวต้องไปหาคนที่ชื่อว่าใครหรือเปล่าอ่านยากมากชื่อผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะฮะ เออคนเนี้ยเดี๋ยวก่อนต้องกดที่อันนี้ก่อนแล้วกัน quest ก่อนรับ quest ก่อน นี่ฮะคนนี้เลย เออแล้วอยู่ตรงไหนอะคนนี้ผมก็ลืมอะนะดูคน บี เค วัน มาก็ลืมอีกแล้วเนี่ยผมลืมง่ายมาก เอ่ออยู่บ้านหลังตรงนี้ปะเนี่ยหลังนี้ปะ ปฏิแต่มันชื่อมันไม่ใช่แหละเอ้ยเออผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละคนนี้เป็นผู้หญิงมาเลย ใน quest มันเป็นผู้ชายนะ แล้วอันนี้ใช่ปะเนี่ยคนนี้มันไม่น่าใช่ <laughs> คนละชื่อกันเลย โอเคเดี๋ยววิ่งไปก่อนวิ่งหาก่อน เอ่อบ้านหลังไหนที่เราแบบไม่ได้เข้าไปอะหลังนี้อะใช่ปะเนี่ยเอ้ยนี่ไงเอ้ยใช่นี่ไง เค ไอ แอล อี นะแล้วอยู่ไหนอะเอาไม่มี เอ้ย หรือว่าด้านบนปะนี่ไงด้านบนให้ชื่อละ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ขึ้นไป โอเคเฮ้ยเลยเลยเลย เดินเลยหวัดดีนาย โอ้ย นายต้องการอะไร ต้องการเป็น gunpowder เดียวโห เมื่อกี้ผมก็เจอ creeper แต่ว่า creeper มันระเบิดไปแล้ว <laughs> นะฮะ โอเคแต่ไปหา creeper ก่อนแล้วกัน ง่ายๆ creeper ที่มันเกิดอยู่แล้ว โอเคลงไปเลยโหแต่ว่าบ้านนายนี่แบบมีของปะไม่มีโอ้ย ไปบ้านไหนบ้านไหนก็ไม่มีของแล้วฮะโคตรสุดเซ็งอ่ะ เดี๋ยวไปหา creeper ก่อน จะเจอไหมนะ creeper อะมาตอนเช้าอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยววิ่งมาทางนี้แล้วกันฮะ โอเค น้องจิ้งจอกตามมาแล้ว <laughs> ไปไปตามมาตามมาเลย ก็มันจะ cooldown ประมาณสักสี่นาทีวะเนี่ย โอ้โห cooldown เยอะอะไอ้เลือดเนี่ยเพิ่มอะเพิ่มเลือดอะ แต่มันก็ดีอยู่นะถ้าเกิดเราแบบฉุกเฉิน มาสิ ตรงนี้มีแต่หมู แล้วก็ตีหมูก่อนแล้วกันนะ ตีหมูมาเอาเนื้อมา ต้องฟาร์มเนื้อนะฮะ เออ ถือว่าเป็นการฟาร์มเนื้อด้วยแล้วกัน แล้วก็หา creeper ไปด้วย แล้วนี่เวลอะไรเนี่ย เก็บมาก่อน เวลอะไรไม่รู้นะฮะ โอเค ตรงนี้มีไหม creeper หวัดดีวัว แต่ขอก่อนแล้วกัน โอ้โห ทีแบบ <laughs> ทีไม่หานี่เกิดกันเยอะแล้วนะ ทีมาหาไม่ไม่เจอฮะ โอเค แล้วทางนี้อะ ทางนี้มีปะ ต้องวิ่งหาฮะ เนี่ยทีมันจะหาตัวอะไรสักหนึ่งตัวไม่ไม่เจอฮะ ทีไม่หาแม่งมา <laughs> มันคืออะไร โอเค เดี๋ยวก่อน เรามีของอะไรบ้างเนี่ย แล้วผมได้เนี่ยฮะ ผมจะดูว่าสถานะมันคืออะไร เออมันดูไม่ได้เนี่ยไอ้สถานะไอ้เนี่ยเลือดเนี่ย ไอ้เพิ่มเลือดเนี่ยมันดูไม่ได้ฮะ โอเค มันคือเลือดนี่แหละ มันคือการเพิ่มเลือดเยอะนะฮะ ประมาณนี้ละกัน ขอกินนี่ก่อน เพื่อเพิ่มให้มันเต็มหลอด โอเค แล้วก็รอให้มันฮิวไปฮะ แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มีอะไร มีแต่วัวทั้งนั้นเลย เฮ้ยนั่นมันถ่านหินนี่ว่ะ แต่กันนะขอวัวก่อน เก็บเนื้อมา นี่ฮะ เดี๋ยวขอขุดก่อน ขุดได้ปะเนี่ย ถ่านหินเนี่ย โอ้ย เอ้า เฮ้ย ทำไมผมไม่ขุดนานนะ แต่ก่อนนะ อ๋อ มัน <laughs> โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย level up ด้วยนี่ฮะ โอเค เอ้า ได้เป็นอันนี้ด้วย unlock unlock stone แล้วเหรอ เฮ้ย ผมใช้เป็นอาวุธหินได้เหรอเนี่ยตอนนี้ เฮ้ย ดีแล้วว่ะ โอเค เยี่ยมไปเลยฮะ เยี่ยมไปเลย โอเค ใช้พวกของไม้ก่อนแล้วกันตอนนี้ ต้องการนะถ่านหินมันเพิ่มเวลได้ไง โอเค โอ้โห เพิ่มบวกหนึ่งอะ เยอะอยู่ฮะ โอ้ ดีมาก ดีมาก อย่างนี้สิ เยี่ยมไปเลย โอ้ย ยังมีอีกวะ โอเค ขุดมา โอ้ level up รัวๆฮะ level up รัวๆ เออ โอเค เก็บ ไปเดี๋ยวไปหา creeper ต่อ <laughs> ทำไม creeper มันหายากจังเลย โอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน ทุบขึ้นไปเลย โอเค อุ้ย น้ำ น้ำ น้ำไหล เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค แต่ขอวิ่งมาทางนี้แล้วกัน เผื่อมีของดีอยู่ ตีหมูด้วย <laughs> ตีหมูไปพลางๆฮะ แถวนี้ไม่มี creeper เลยสักตัวเดียว โอเค ทุบมา แล้วก็แกะด้านหน้าตรงนู้นนะฮะ ทำไม creeper มันหายากจังเลยเนี่ยในเวอร์ชันนี้เอาดาบไม้มันพังมาแล้วนั่นก็ใช้ขวานแล้วกันนะ ลองตัดจะดิมันจะได้ปะ ลองตัดต้นนี้ดูโอ้นี่ไงได้แล้วฮะ อืมจัดว่าดีเลย <laughs> จัดว่าโคตรดีนี่ไว ตัดไวกว่าเดิมนะฮะ เออมา เดี๋ยวไปกันต่อเลยฮะ วิ่งมาทางนี้เลยแล้วกัน เผื่อเจอ creeper มีไหม creeper นะ โอ้แม่งหายากว่ะ อืม แม่งเวอร์ชันจาวานี่เจอโคตรเยอะอะเวอร์ชัน Bedrock คือไม่ค่อยเจอเลยวะตอนเช้าอะ โอเคเดี๋ยวไปเอาเนื้อแกะก็ได้วะ เอาเนื้อแกะก็ได้อะมา ตบไปตายเก็บมาฮะเรียบร้อยไปเฮ้ยนี่มัน biome ซากุระหรือเปล่า แต่ก่อนนะขอเนื้อไก่ก่อน <laughs> ขอเนื้อไก่แป๊บนึงโอ้โหผมจะไล่ฆ่าให้หมดเลยพวกสิ่งมีชีวิตตรงนี้อืม เราต้องใช้เนื้อไงต้องการเนื้อนะฮะ โอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออเฮ้ยแต่ก่อนนะผมเหมือนจะได้ยินเสียงกันนั่น <laughs> ไอ้ drowner ซอมบี้ที่มันจมน้ำอ่ะ เฮ้ยนี่มันวัวตัวเล็กเราไม่ฆ่าฮะ เฮ้ยนี่มัน biome ซากุระปะเนี่ยตรงนี้ เจ๋งไปเลยฮะเราเจอละ biome นี้หายาก โอเคขึ้นไปเลย ขึ้นไปก่อน เอาให้ทำไมมีแค่นี้ <laughs> ทำไมมีแค่นี้อ่ะเฮ้ยอ๋อมัน มันน่าจะไม่ใช่ biome มันเปล่ามันสุ่ม spawn เกิดปะเนี่ยโอ้โหแม่งสุดเซ็งแต่ก็สวยนะเนี่ยผมชอบอ่ะมีพวก เออสะเก็ดอะไรตกลงมาด้วยจากต้นไม้จากใบไม้อ่ะเออแม่งสวยมากฮะ ถ้าเกิดแบบเป็น biome แบบเยอะๆนะบอกเลยว่าโคตรสวยอ่ะ biome นี้ แต่ก็ <laughs> ทำไมมีแค่สามต้นมันคืออะไรฮะ วัดเดอะเลย โถเว้ยเอ้ยตรงนี้มันเลวีนหรือเปล่าหรือว่าถ้ำ น่าจะเป็นถ้ำขอตีแกะก่อนเอาเนื้อมาฮะ ไม่เจอ creeper เลยว่ะ โอ้ยทำไมมันหายากจังเลยเนี่ย creeper นะฮะ หาโคตรยาก quest นี้ทำยากว่ะไม่หา creeper ยากไงมันเลยทำยากนะ quest นี้ โอเคเอาไปทุบอันนี้อีกโอเคเราเก็บแค่เนื้อก็พอละเดี๋ยวของเต็มเดี๋ยวช่องเก็บของเยอะเก็บตีเลยเอาเฮ้ยไปตีไปตีโดนลูกแกะโอเคปล่อยฮะลูกแกะ ปล่อยเอาไว้ก่อน เออโอเคผมได้เลือดอีกแล้ว <laughs> ได้เลือดเพิ่มอีกแล้วฮะตอนนี้ ป่าตามมาเลยจิ้งจอก อันนี้มันม้าแต่ว่าม้ามันไม่มีหนังไงมันไม่ drop หนังอะ แล้วก็หมูตรงนี้ไม่เจอ creeper นะฮะเอาจริงดิ โอ้ยอัดมานานแล้วเนี่ยอัดมาโคตรนานแล้วไม่เจอ creeper โอเคก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวค่อย <laughs> หาคลิปหน้าดีกว่าเพราะคลิปนี้คือ เออจะหมดเวลาแล้วอืม เราก็เก็บนี่มา ตรงนี้เหมือนจะเป็นถ้ำหรือว่า ravine โอ้ใหญ่โตมากเลยเนี่ยมันต้องมีของดีแต่ว่ายังก่อน ตอนนี้คือยังฮะ <laughs> ขอแบบทำ quest ให้มันแบบได้ของดีๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาพวก เอ่อพวกเหล็กแบบนี้ที่หลังแล้วกันนะฮะ โอเคแต่ต้องลงอะ ลงยังไงดีผมว่าลงแบบ เอ่อตรงๆมาละเสร็จเลือดก็ช่างมันแล้วกันเรามีเลือดเยอะ นะโอเคแล้วก็กินเพิ่มเลือดก่อน ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะฮะ แม่งอัดมาก็ไม่เจอ ไม่เจอ creeper เลยทำไม creeper มันหายากแบบมากๆแล้วโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับ โอเคก็ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผู้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้าแล้วกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย